และนี่คือเวลาที่ผมตีบวกห้า Torres NTG ได้สำเร็จเฮ้ยมันก็ต้องเป็นลุย rank แบบว่าโชว์ความเท่ให้น้องหนูเด็กกระโปรงเด็กน้อยทั้งหลายได้รับชมรับดูนี่โอ้โหโชว์ความเร็วสักนิดหนึ่งโอ้โหโคตรเร็วฟานไดวิ่งไปไหนโอ้โหผิดฟานไดทิ้งได้ด้วยโอ้จานเอาเฮ้ยเฮ้ยจาน เอา กูฟาวเออ
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่นออฟตัสนะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม
รับส่งคลิปไอเทมในเกมถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็น เอส วี ไอ พี หรือว่าแพ็คต่างๆ ติดต่อร้านเจนันเกมมิ่งสะดวกรวดเร็วทันใจปลอดภัยลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ วันนี้มารีวิว Torres NTG ที่ผมเพิ่งตีบวก ห้า ติดไปสดๆร้อนๆนะฮะ บอกได้เลยว่าน้องๆหนูๆกองแช่งอิจฉาตาร้อนไฟลุกที่หัวโยกโยกโยกโอ้สงสารกองแช่งเหลือเกินนะฮะหลังจากที่กลับมาเล่นเนี่ยแล้วก็ลองเล่นหลายๆแผนสุดท้ายก็มาตายรังที่แผนประมาณนี้นะครับเป็นแผนอุดๆหน่อยนะคือต้องยอมรับนะครับผมว่า FIFA Online สี่เนี่ยแผนที่แบบบุกมากๆมันค่อนข้างจะเสียเปรียบนะฮะแต่แผนที่อุดเยอะๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แผนนี้ไปแล้วกันนะแท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะฮะส่วนแท็กติกทีมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านพลังของ Torres เนี่ยพอบวกห้าปุ๊บมันก็จะมี skill move เพิ่มขึ้นมาที่ห้าดาวนะครับแล้วก็มี skill พุ่งลมซึ่งก็น่าจะดีอยู่แหละเอาไว้แบบเรียกจุดโทษอะไรนี้ผมว่ามันก็ได้อยู่นะผมได้จุดโทษจาก Torres หลายทีเหมือนกันนะ finesse shot นะครับยิงปั่นได้ดี speed dribbler เลี้ยงบอลได้เร็วนะครับเอาไว้แบบว่าฉีกกระชากกองหลังอะไรอย่างนี้นะส่วนโค้ชเนี่ยผมใส่ไปเป็น skill เสือเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า Torres เวลาเล่นแผนนี้เนี่ยมันจะวิ่งระยะทางค่อนข้างไกลนะฮะเพราะฉะนั้น skill เสือเวลาใส่ลงไปเนี่ย stamina มันจะลดช้านะครับพอวิ่งถึงที่หมายมันก็จะเหลือ stamina เอาไว้ยิงนะฮะซึ่งมีประโยชน์มากๆถ้าเกิด stamina มันหมดหลอดแล้วเราถึงระยะยิงพอดีเนี่ยพอยิงไปปุ๊บมันจะหวังผลได้ค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ผมแบบว่าแอบไปกระซิบถาม จี เอ็ม ที่ข้างคอมาเลยนะฮะอันนี้มันมีคู่กับ first touch พอดีนะจริงๆถ้าให้แนะนำนะใส่ stamina คู่กับเขาควายเข้าปะทะอะไรเงี้ยจะดีมากนะสำหรับ Torres นะพลังก็ตามนี้นะครับอันนี้โบนัสบวกห้านะไปลุยกันเลยแล้วกันสำหรับไฮไลท์โอเคลุยกันเลยแล้วกันสำหรับไฮไลท์ Torres NTG ลูกรักคนใหม่แทนที่เลวาน เอ็ม ซี นะฮะโอ้โหเป็นไงคือปกติแล้วเนี่ยผมมี Torres ไอคอนผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะใช้แต่เลวานนะแต่ว่าตัวนี้ที่มันไม่ใช้ไม่ได้นะผมบอกเลยว่าถ้าเลวานฟิตก็ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่ามี Torres NTG ขวางอยู่นะฮะเป็นไงมีห้าดาวแล้วมันแบบว่าเล่นท่าได้หลากหลายไม่เข้าบอลแบบนี้ก็โดนปั่นเข้าไปดีเนาะโอ้โหมี finesse shot นะครับปั่นด้วยซ้ายเข้าไปนะฮะโอ้โหยังไงจังหวะนี้ตัดได้ครับจะสวนกลับเร็วนะฮะแล้ว Torres โอ้โหวิ่งมาแล้ว skill เสือดาวขึ้นแล้วฮะจังหวะนี้ก็ผมวิ่งมาครับใส่ skill เสือดาวโอ้โหแล้ว stamina ลดน้อยมากยังไงฮะจังหวะนี้ stamina ยังไม่หมดแล้วก็ยิงโอ้ ก็รับไม่ได้ ยิงอัดเข้าไปที่หน้าเป็นไงโอ้โหได้ทำลายคู่แข่งไม่พอนะโอ้โหยิงได้ประตูด้วยสะใจสองต่ออ่ะน้องเป่าเฮ้ยแล้วผู้ชาบีแทงมาแบบนี้นะฮะอืมยังไงฮะวิ่งมา skill เสือดาวขึ้นมาแบบนี้ฮะลูกนี้โอ้โหจะโยกดีแต่ได้อยู่มั่วมาโอ้โหแล้วยิงเข้าไปมือมันลื่นหรือว่ายังไงอะน้องโอ้โกแบบว่ามือลื่นน่ะรับไม่ได้อะรับไม่ได้อะรับไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ต้องรับดิโอ้โหดเกินเนี่ยฮะจังหวะนี้ฮะกาก้าครับจ่ายมาตอนเล็กยึกยักโอ้โหแล้วโอ้โหลุดมาอย่างนี้ยังไงฮะยิงเข้าไปจิ้มด้วยหัวเกือกก็ได้เดี๋ยวไปเรียกจุนนะน้องรู้จักปะ <laughs> ลูกจุนนะเออแบบว่ายึกยักแล้วจุนไปนะครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไม่ทันอะไรเลยวิ่งหาช่องเร็วเจ็บอยู่ด้วยนะครับกากบาทขึ้นโอ้โหแล้วเบียดชนะครับขนาดเจ็บยังไม่ทันโอ้แล้วยังไงแล้วโอ้เลวานโอ้เลวานแม่งโอ้แย่งซีนเกินโอ้เลวานแบบว่าอิจฉาไงเออลูกรักคนไหนก็ต้องมาขวางทางเจริญสักนิดหนึ่งใช่ไหมเลวานโอ้พ่อขอโทษลูกพ่อไม่ได้ตั้งใจนะเออเดี๋ยวพ่อขายทิ้งแม่งเลยนะเลวานจังหวะนี้ยังไงฮะปาดหน้าเค้กมาห่อแล้วแบบ อยู่ตำแหน่งดีเกินแล้วแปลเข้าไปนะครับตอนเลสสมกับเป็นลูกรักคนใหม่ของผมเหลือเกินนะฮะจังหวะนี้ซอนฮินมินฮะเนี่ยฮะซอนฮินมินส่งมาตอนเลสครับผมตอนเลสยังไงโอ้โห skill มาหนึ่งทีแล้วลูกนี้โอ้โหยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกแบบไซก้อยครับโอ้โหมี skill ไซก้อยก็ต้องไซก้อยไปหนึ่งทีฮะแล้วโอ้โห act ทำไมจอเลส ยิงได้ก็ต้อง act นะฮะแล้วจังหวะนี้โอ้โหหาเจ้าอีกแล้วครับผมจังหวะนี้กองหลังยังแบบว่ายังงงอยู่นะครับว่าเฮ้ยหาเจ้าตัวไหนแล้วชิปไปครับมี skill chip shot ก็ต้องโชว์ฟอร์มไปสักนิดหนึ่งนะฮะเออจริงแล้ว <laughs> skill มันไม่ได้เกี่ยวปะวะเออมันน่าจะเป็น manager มากกว่านะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหกองหลังเบียดไม่เข้าครับผมใครบอกตอนเล่นบางนะฮะบางก็เฮียอะไรยิงเข้าไป โอ้บางกรอบตรงไหนเนี่ยตอเลสครับผมส่งมาให้กาก้าแล้วล็อกบอลต่อแล้วส่งต่อให้กาก้ายังไงครับยิงเข้าไปฮะโอ้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งชงหรือว่าตำแหน่งกินเองเนี่ยตอเลสบอกเลยว่าตอเลสได้หมดนะครับผมนี่ฮะส่งมากาก้าผมกาก้ายังไงฮะส่งมาแล้วซอนนึงบิดปาดหน้าเค้กให้โอ้โหเนี่ยฮะโอ้ยิงออกไปครับผมขนาดยิงออกยังยิงออกแบบมีสไตล์นะครับผมเนี่ยนะฮะเดวิดเบคแฮมส่งมาเอาไว้ได้ไหมแล้วส่ง มึงเกินไป ส่งมาแบบนี้ได้ยิงเข้าไปเลยเหรอโอ้ความคมนี่ระดับตัว meta แน่นอนนะฮะแต่วันนี้จะสวนกลับเร็วนะครับเป็นลูกถนัดของเฟอร์โดตอเลสแล้วรอตอเลสวิ่งนิดนึงแล้วส่งไปแล้วครับผมลูกนี้จะทันหรือเปล่าพี่มาดิ skill เสือดาวโอ้โหกระชากหนีเร็วเกินโอ้โห stamina ยังไม่หมดหลอดครับ stamina ไม่หมดหลอดแบบนี้ก็หวังได้ครับไม่ว่าจะเป็นการส่งหรือการยิงนะฮะนี่ครับผมโอ้โหเป็นไงส่งกลับให้แบ็คแคมยิงเข้าไป คือถ้า stamina มันหมดหลอดก่อนเนี่ยเวลายิงหรือว่าส่งต่อเนี่ยมันจะบางทีมันยิงไม่คมหรือว่าส่งเบี้ยวอะไรเงี้ยเออมันเป็นเพราะ stamina มันหมดนะฮะนี่ฮะเพราะ stamina ได้ skill เสือเลยโอ้โหเป็นไงแรงมันเหลือเกินเนี่ย แรงมันเหลือไงเออคือบางทีแบบแล้วก็ต้องใช้แรงให้มันหมดหมดไปนะฮะลูกนี้แทงมาตรงๆเลยครับผมอือหือแบบวิ่งเร็วเกินยังไงจังหวะที่ยิงไปฮะ low shot ครับต้องยิงเบาๆครับถ้ายิงแรงเดี๋ยว ยิงออกฮะ stamina มันเหลือนะฮะโอ้โหนี่คือลูกรักเลยครับผมเรื่องการเบียดปะทะเรื่องความคมเนี่ยบอกเลยฮะได้หมดครับผมลูกนี้ยังไงโอ้โห skill มาครับแล้วยิงไม่เข้าไม่เข้า นะฮะเอ๊ะขนาดยิงไม่เข้ายิงเท่ขนาดนี้เนี่ยมาแล้วครับผมจังหวะนี้มาแล้วลูกนี้ยังไงเบียดไม่เข้าแล้วพลิกมาหนึ่งดีแล้วลูกนี้ยึกยือแล้วก็เนี่ยฮะ finesse shot ปั่นเข้าไป โอ้โห บอกได้เลยว่าตอเรสเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะตอนนี้ผมก็คิดอยู่นะครับผมว่าเฮ้ยจะขายตอเรสไอคอนทิ้งดีหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่มีตอเรสไอคอนมาอยู่ในทีมเนี่ยเออทีมผมก็จนลงจนลงนะครับเหมือนประเทศบางประเทศนะครับที่โอ้ตั้งแต่มีมีใครบางคนเข้ามาอยู่เนี่ยแม่งก็จนลงจนลงรวมทั้งประชากรนะครับอันนี้ผมหมายถึงโซโซไซตี้นะครับประเทศโซโซไซตี้นะครับผมเออประเทศโซโซไซตี้นี่แบบไม่ไหวนะฮะอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้โอ้ชิปไปอีกดีนะ คือคือผมเนี่ยเมื่อก่อนอยู่โซโซไซตี้นะครับผมแบบว่ามันอยู่ไม่ได้นะฮะเออจนลงทุกวันผมก็เลยย้ายประเทศนะครับผมมาอยู่ประเทศไทยโอ้โหแบบดีงามพระรามแปดพระรามเก้านะครับผมเพราะว่ามีอ่างที่แบบว่าโอ้น้ำแบบอุ่นๆเลยนะน้ำอุ่นมากนะครับผมมีคนคอยนวดคอยอะไรให้แบบว่าเฟี้ยวๆเลยเออผมนี่อยากชอบเลยครับผมโอ้แล้วลูกนี้มี skill บุกลมแบบนี้ก็ต้องใช้นะจานชี้เลยฮะจานชี้เลยโอ้เซ็งเลยฮะแต่นี่จะยิงแบบกุนอาเกโร่สักหนึ่งทีก็ไม่เอานะฮะยิงเป็นธรรมดานี่แหละนะผมโอ้โหขนาดพุ่งถูกทางเนี่ยยังรับไม่ได้เออเนี่ยรับไม่ได้ก็ออกไปนะครับผม <laughs> นะฮะโอ้โหเนี่ยฮะตอกมาหนึ่งทียังไง skill เสือขึ้นแล้วโอ้โหมี finesse shot จริงปะเนี่ยตอเลส โอ้โห ปั่นออกได้ยังไง เอออวยได้อวยตั้งนานนะครับผม เออพอพูดถึงโซโซไซตี้ผมเนี่ยแม่งขาแข้งขาอ่อนนะครับผมตอนเลสเกิดความแบบว่าเกรงกลัวนะฮะเออเดี๋ยวโดนแบบว่านี่ไงโดนโดนรวบนะโดนรวบนะครับผม จังหวะนี้โอ้โหหาพื้นที่ดีนะตอเลสเนี่ย <laughs> เขาเรียกตอเลสดีกว่านะอย่าเรียกว่าคลิปรีวิวเลยเรียกว่าคลิปอวยเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเออปั่นราคาก็ไม่ใช่เดี๋ยวเพราะว่ามันไม่มีราคานะฮะสำหรับตอเลส เอ ที จี และ พี เอ ที จี ต่างๆนะ ผมว่าปีนี้เนี่ยเอามาทำ full team นี่น่าจะรวยน่าดูนะเออสำหรับเป๊ปกับซาบีเฮนเดสเนี่ยผมว่าก็ดีนะชาบี้เนี่ยผมโคตรชอบเลยเว้ยคือมันตัวเล็กนะแต่ว่ามันมันมันเล่นเข้ามือนะเว้ยมันค่อนข้างวิ่งจิ้มวิ่งอะไรดีอยู่นะเออการส่งการอะไรนี่เฟี้ยวอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเงินเหลือเนี่ยเดี๋ยวจะตีบวกห้าไปสักหนึ่งดีดีไหมเออผมบอกเลย stat ร้อยสามก็ตีไม่ง่ายนะตียากกว่าตอนเลสนะครับผมแพงกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าก็ได้อยู่นะฮะได้อยู่แปลว่าได้จริงๆโอ้โหดูฮะตอนเลส ของจริงเกินน่ะช่วงนี้แบบว่าคนฮิตจริงๆนะคือกด rank เนี่ยทุกคนแม่งใช้หมดนะไม่รู้ว่ามารีวิวทำไมเพราะว่าทุกคนแม่งมีหมดแล้วมั้ง นะใครที่ยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำให้มีนะสำหรับตอนเลสปีนี้นะของดี very good นะครับผมไม่ต้องไปเปิดรู้อะไรเลยนะแลกเชลห้าร้อยได้สามตัวตอเลสเป๊ปแล้วก็ชาบีเฮนเดสนะฮะนี่ฮะโอ้โหแหวกมาลูกนี้อื้อหือความคม ผมกริบนะครับผมผมกริบกริบเลย ยิ่งกว่ามิโกจิลเลตนะฮะจิลเลต Mark Two ก็ฝากกันไว้ด้วยเลยครับผมสำหรับคลิปอวยนักเตะ หรือว่าคลิปปั่นราคานะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะก็กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ก็ไปเล่นมาหลายเกมอยู่เหมือนกันนะเออทำให้ผมนี่ได้กลับมาเล่นฟีฟ่าอีกครั้งนะครับผมโอ้โหขอบคุณมากท่านผู้ชมไปละเจอกันคลิปหน้า
早送りしてもわけないだろう。
平凡な日々が
ねえ
思った以上に
ね
痛
えねえ、ほら
い。ほら連れて
連れてってよ。
風を舞うその声があなたのエスオーエスとなり、
ゆらりひらり消えないように。
風に前この歌があなたのエスオーエスそっと寄り添うように。
愛想笑いばかりが増えて、平気で嘘をつけてしまうように。
ねえ、じゃあどんな時にさね、そう笑っていられるの忘れてしまわぬように。平凡な日々を思った以上に
ね
痛
えね
い。
え、ほら
ほら連れて
連れてってよ。
ってよ。